ลุยกันเลยแล้วกันกับฟูรินะสิบโลเดียว
สุดโหด
อะไรบ่นเลยเนี่ย
การันตี แตก
อย่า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 ขอร้องขอร้องขอร้องหยุดเดี๋ยวนี้
ปึ๊บรูเลต
ไป
สุดโหด
มึงทำเพื่ออะไรสุดท้ายมันมันมันก็ม่วงอยู่ดีเพื่อน
สุดโหด เอาหน่อยสิ
เฮ้ย รูเลต รูเลต กูเต็มตัวละกูเต็มตัวบุญไปละ หลุดหลุดหลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า ไอ้ยามหลุด เฮ้ยความเลย
アルデアの森所属のレンジャー長、
ไอ้โง่หลุดหลอดหลุดเลยไป
リナです。ウリンの最低級は
แล้วเอาไปตัดยึดกดอกเครียดอะไรมึง
入場者の安全を守るのが仕事さ。
ดูเลยวะ
เครียดอะไรมึง
初めての人は
อะไรวะ
ตบมือทำไม
アルデアの森サバイバルガイドを
จบเลย
ตบมือทำไม
読んで、特に
จบเลย
食用キノコと毒キノコの見分け方っていう部分に目を通しておくのをおすすめするよ。
อืม เกินไป
ร้องดิถ้าคลิปนี้เราเหี้ยอะไรมึงจะกดตอนเหี้ยมันหมดเลย
เกิน